คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
อ่ะโอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนกันด้วยนะเออวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ล่องโต๊ด CH นะเพื่อนเออใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะเพื่อนนะเออวันนี้ก็ <coughs> เสียใจนิดนึงนะเพื่อนเออ ตามโบนัสหาไม่ทันนะหมดเวลาแล้วนะเออก็แต่ว่าผมก็ยังเห็นเพื่อนๆในกลุ่มเขา แชร์เกมมาจองเวหนึ่งเขาแตกกันเยอะมากเลยนะเพื่อนเอออ่ะก็ ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่าเออถ้าเกิดใครสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะอยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกแล้วก็เวลานั้นเพื่อนก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะ ก็จะมีบอกอัตราการแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็เวลาด้วยนั้นเพื่อนแล้วก็ฝากยูทใหม่เปิดเข้ามาแล้วก็ฝากครั้งแรกนะสามร้อยบาทจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ถาวรไปเลยนะเพื่อนแล้วก็ฟรีไปด้วยนะและเราก็ยังเพิ่มและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกก็เลยร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นเพื่อนเออและเราก็ยังเอาสามร้อยบาทนั้นน่ะเอาไปเล่นเกมอีกหลากหลายเกมได้อีกนะเพื่อนนะเออวันนี้ก็มาเล่นเกมมาจองเวหนึ่งแหละเพื่อนนะตามกลุ่มโบนัสไทม์เพื่อนมานะวันนี้เออ นะก็เอาทุนมาสามร้อยบาทนั้นเพื่อนนะเศษสิบเจ็ดบาทช่างมันไม่เป็นไรนะอย่าไปเวิร์นนะเพื่อนนะวันนี้ก็ เอ่อ <coughs> วันนี้ผมก็อาจจะแบบว่าเบาๆนิดนึงนะเออเพราะเพราะโบนัสโบนัสมันแบบว่ามัน มันไม่มาให้ผมนะวันนี้คือแบบผมผมมาช้าเองนะเพื่อนก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาไม่มามาไม่ทันเวลา bonus time แล้วกันนะเอาแค่นี้ดีกว่านะเพื่อนนะ ก็ อ่ะผมขอเริ่มที่ bet สองก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะขอสักห้าสิบหมุนไปก่อนนะเพื่อนขอสักห้าสิบหมุนไปก่อนนะเออ ไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะเพื่อน <coughs> เอ้ย วันนี้เสียก็ไม่น่าแปลกนะเพื่อนเออมัน <coughs> bonus time มันแบบว่ามาไม่ทันจริงนะเพื่อนเวลา bonus time มันหมดพอดีนะเพื่อนนะ เออก็เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่า เอิมอยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ bet เท่าไหร่ก็ลองขอนเข้ามาดูได้นะเพื่อนนะ ก็จะเพิ่มอัดก็แบบว่า อุ้ยนี่ไงโอ้มาดิน้องโอ้มาดิสิบสองบาทแล้วยังไงต่อ มาต่อโอ้โห ไม่มาเลยครับน้องๆเออนะก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆคนไหนที่ ชมคลิปผมอยู่นะกดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะเพื่อนพี่ๆน้องๆนะเออ ก็วันนี้ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะเพื่อนจริงๆและดอกนี้ยังไง combo มาดีครับห้าบาทแล้วยังไงต่อยังไงต่อน้องๆอือหื มาแค่นี้ได้เหรอ combo ได้แค่นี้เหรออยากรู้อยากจะรู้ว่า combo มาได้เท่านี้เหรอเฮ้อ combo มาได้เท่านี้เหรอและยังไงต่อดอกนี้วายติดแล้วมีตัวต่อดิครับน้องๆสวยงามและห้าขีดมาโอ้โหสามสิบเจ็ดบาทมาดิครับมาดิครับมาดิครับเจ็ดบาทก็มาต่อแล้ววายสองตัว อืมสวยงามยี่สิบสองบาทเข้ามาแล้วยังไงโอ้ยมัน combo ได้เท่านี้เหรอเป็นสองเนี้ยฮะ มัน combo ได้เท่านี้เหรอวันนี้อืม หกสิบเก้าบาทเมื่อนนะเออเป็นสองไม่เป็นไรนะยังมีแก้มือได้มานะเมื่อวันนี้ก็ อาจจะเสียดายพลาดตรงที่แบบว่าตามเวลา bonus time ไม่ทันนะเพื่อน ก็คือมันมันมันหมดมันหมดเวลาของมันแล้วอ่ะเพื่อนนะและดอกนี้ไงบึ้มเข้ามาโอ้โหสิบเก้าบาทนี่ bet สองนะครับเพื่อนๆแล้วฟรี free spin สี่ตัว โอ้ ไอ้เหี้ย free spin สี่ตัวเพื่อนเอายังไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ยฮัลโหล สิบสี่ตัวเข้าไปดิ free spin ไม่รู้จะแจกหรือเปล่านะโอ้มันหมดเวลาช่วงเวลา bonus time ไปด้วยนะเออ ไม่รู้ว่าจะแจกหรือเปล่านะเพื่อนนะเออ โอ้โหแล้วยังไงต่อดอกนี้โอ้โหกูว่าไม่แจกแล้วล่ะ กูว่าไม่แจกแล้วล่ะนะเพื่อนเออถ้าผมพูดคำหยาบเยอะเกินไปนะก็ขอโทษนะตรงนี้ด้วยแล้วกันนะถ้าเกิดพูดผิดทาง ทุกทางประการใดหรือว่า <coughs> พูดไม่เข้าหูใครก็ขอโทษนะตรงนี้ด้วยนะเพื่อนโอ้โหไพ่ช่องแรกไม่เข้าไอชิบหาย โอ้ยเพื่อนขอโทษที่พูดคำหยาบเยอะเกินไปนะและดอกนี้ไงฟรีในฟรีเข้าหรือเปล่าสวยงามยี่สิบบาทเข้ามาแล้วฟรีในฟรีหรือเปล่าจะฟรีในฟรีหรือเปล่าแค่นั้นแหละจะฟรีในฟรีโอ้โหไม่เข้าอ่ะเฮ้ยเพื่อนนะอืมเสียดาย นะสี่สี่บาทดอกนี้อืมยังเหลืออีกสามหมุนยังพอทนนะเพื่อนเออนะเบสสองเข้าฟรีตอนนี้ก็ได้มาร้อยกว่าบาทแล้วนะเพื่อนก็ยังพอทนได้นะเออ อืม สวยงามมาต่อดีน้องเออมาแล้วและเขียวช่องสามโอ้โห เขียวช่องสามไม่มาว่ะเพื่อนนะแล้วก็ เกลืออยู่นิดนึงนะเกลือนิดหน่อยนะเพื่อนได้มาแปดสิบกว่าบาทนะเพื่อนนะ แล้วก็กำไรตอนนี้มาร้อยกว่าบาทเอ้ยสี่ร้อยกว่าบาทแล้วนะถ้าเกิดไม่รวม อืมถ้าเกิดรวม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 ทุนอะเอออะไรอยากจะพูดอะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้นะ คือแบบมันรวนสมองรวนไปหมดแล้วเพื่อนนะ เออ ก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆคนไหน คนไหนที่แบบว่าอยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกนะแล้วก็เวลานะ อยากแตกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะพี่ๆนะท่านผู้ชมนะเออก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้เลยนะร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะเออเฉพาะยุทธใหม่ฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกนะน้องนะพี่ๆนะ เออและดอกนี้ยังไงจะเข้าฟรีอีกหรือเปล่าจะฟรีอีกหรือเปล่าอือ มันไม่มาให้หน่อยเหรอวะ มาละเว้ย มาละวะ <coughs> โอ้ย ยังไงดีวันนี้ก็ชิวๆนะเพื่อนคือแบบไม่รีบไม่ร้อนอะไรนะ นะ ก็ยังไม่ต้องเปิดเทอร์โบ เดี๋ยวจบสิบห้าหมุนนี้ก่อนนะเพื่อนนะ เดี๋ยวจะเพิ่มเป็น bet สี่ให้นะเพื่อน แล้วก็เปิดเทอร์โบไปด้วยเลยนะ ไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะ ระดับเจนะ ระดับผมละกัน เอ่อโอเคอายุแล้วนะวะเอ๊ะเอ๊ะวะเอ๊ะเอ๊ะวะเอ๊ะ สวยเงียบเก็บรอย มันจะมาบาง คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วยนะแบบว่า บางทีก็มาดี บางทีก็มาแบบว่ามาร้ายนะ บางทีก็มาแบบปังๆเลย บางทีก็นิ่งๆช้าๆมาช้าๆโอ้โหคือแบบ มันก็ต้องใจเย็นๆนะ ไอ้เล่นของพวกเนี้ยนะเพื่อนนะ ใจร้อนนี่คือ พลาดเลยนะ เหมือน เหมือนเขาเรียกว่าใช้อารมณ์เล่นนะเพื่อน มันก็จะพาเสียไปด้วยนะเพื่อนนะ ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะ ก็ควรได้รับคำแนะนำ ก็ดูเพื่อความสนุกสนานพอนะ ไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามเด็ดขาดนะ เออ ถ้าเกิดคนไหนที่หาตังค์เองได้แล้วนะ เออ ไม่เดือดร้อนพ่อแม่ไม่เดือดร้อนใครคนอื่นเขานะ ก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะ ถ้าเกิดอยากแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนนะ ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะ เออ ก็อยากเข้ากลุ่มมอนเตอร์ไทม์ด้วยก็เติมฝากเข้ามา สามร้อย บาทครั้งแรกนะ เฉพาะยุทธใหม่เท่านั้นนะเพื่อน เขาจะเพิ่มอัตราการแตกก็เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ <coughs> เราก็ยังรู้เวลาอีกว่า เวลาเกมนี้เกมไหนแตกบ้าง อะไรแตกบ้างนะเพื่อนนะ เวลาเท่าไหร่นะ เออ นะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อน คือแบบก่อนที่เราจะเข้ามาเล่นเกมอะ เราเข้าไปแวะดูกลุ่มนิดนึงนะ ว่าเกมไหนมาบ้างนะ เออ หรือทำถาม ถามเพื่อนในกลุ่มๆก็ได้ว่า เกมไหนมาบ้างครับ เกมไหนแตกบ้างครับ อ่ะ เขาก็จะมีตอบกันบ้างนะเพื่อนนะ เพื่อนๆในกลุ่ม take care กันดีมากนะเพื่อนนะ พี่ๆนะ ก็ถ้าเกิดอยากเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะ ลองทักมาถามมาดูแล้วกันนะ และจังหวะนี้กูมันเงียบไปแล้ว <coughs> และกูว่ามันเงียบแล้ว ผมว่ามันเริ่มเงียบไปแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน อาจจะมาแค่นี้หรือเปล่า ไม่รู้นะเพื่อนๆนะ เออ
两倍，红中。
แล้วยังไงเพื่อนแล้วยังไงเพื่อน เฮ้ยมันไม่มาหน่อยเหรอโอ้ผมลืมเปิดทะโวนเพื่อน โอ้ยเจริญพร ก็ว่าทำไมมันช้าๆเพื่อนนะเออ <coughs> สวยงามมาแล้วโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดเพื่อนๆมาดีดอกนี้อือไม่มานะจ๊ะ โอ้โหมา หวดเลย เบ็ดหกไปเลยขึ้นเป็นเบ็ดหกไปเลยนะเพื่อนมา ขอสักสิบหมุนไป <coughs> นะแล้วเปิดเทอร์โบไปด้วยเพื่อนนะ เออ วันนี้แม่งตาม bonus time ไม่ทันจริงๆนะเพื่อนก็คือแบบเสีย เสียดายตรงนี้แหละนะเพื่อนจริงๆมันน่าจะบวกเยอะกว่านี้นะ เออ สวยงาม อ่ะสวยงาม อ่ะสวยงามมาแล้ว อ่ะยังไงต่อโอ้โหไม่มาว่ะเฮ้ย โอ้โหเจริญพรเถอะโยม มาเบ็ดเจ็ดก็ได้เพื่อนนะเบ็ดเจ็ดสักสิบหมุนต่อไป นะไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะผม เออ <coughs> อุ้ยสวยสี่เจ็ดสิบเก้าบาทเพื่อนเป็นไงเป็นไงแล้วดอกนี้สามสิบเอ็ดบาทก็มาแล้วโอ้ยหนึ่งร้อยสิบสองบาทนะ อ่ะ ก็ bet เก้าเลยเพื่อนนะ bet เก้าสักสิบหมุนไปเปิดเทอร์โบมาด้วยอย่าไปหวั่นนะ มาแล้วนี่ไงมันมาแล้วสามสิบบาทต่อแล้วยังไงต่อโอ้โหหนึ่งร้อยหกสองบาทโอ้มาแล้วมาต่อดีครับมันเลยสุดยอดไปเลยเพื่อนละดอกนี้อ่ะดอกนี้มันปังอ่ะดอกนี้มันปังสวยงามสองร้อยสี่สิบสองบาทเพื่อนเป็นไง ขนาดเวลา bonus time ยังไม่มานะยังแบบว่าตามไม่ทันนะ ขนาดแตกนี้ยังแตกดีนะลอกเวลา bonus time นะเพื่อนเออ นะใครอยากเข้ากลุ่ม bonus time นะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนเออก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูอีกหลากหลายเกมเลยนะเออใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยยูทใหม่ฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกนะก็จะได้เข้ากลุ่ม bonus time ไปเลย ฟรีแล้วก็ถาวรไปด้วยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ แล้วก็เอิมเขายังเพิ่มอัตราการแตกก็เลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนเฉพาะยุทธใหม่เท่านั้นนะ ยังไงยังไงยังไงมาหน่อยอือหืออือหือ มาดิเพื่อนเออ ไม่ combo หน่อยด่าลูกฮะลูกเพาะไม่ combo หน่อยหรอ อ่ะกูขอลองสิบหมุนสักสักทีไปฮะ bet เก้าเนี่ยมาดิมันค้างๆอย่างนี้เหรอมาหน่อยก็ได้นะ โอ้โหเงียบเก็บเงียบเก็บเงียบเก็บเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบดิอย่างเงียบดิหือ โอ้โหมาขอสักสิบหมุนไปเพื่อนนะ สวยวายต่ออย่างนี้สองขีดมาดิเออ ยังไงต่อสองกลมขู่สองกลมแถวนี้ไม่มานะแถวแรกนะเพื่อนมาดิสวยงาม และดอกนี้โอ้โหไม่มีตัวต่อนะจ๊ะและมาบึ้มและมาบึ้มโอ้โห นี่ไงบึ้มล่ะเออบึ้มล่ะ โอ้ขอโทษเพื่อนขอโทษที่ไม่มีมารยาทนะเออ นะ เออและดอกนี้ยังไงเออมาแล้วเก้าบาทและห้าขีดมาต่อสวยงามสามสิบเจ็ดบาทเข้ามาแล้ว และยังไงต่อโอ้โหสวยงามหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทและอย่างนี้ต่อดีครับสิบแปดบาทเข้ามาโอ้โห สุดยอดไปเลยครับไปดอกและดอกนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยเพื่อนนะ เออมาดิน้องแล้วมันเริ่มกลับมาแล้วมันเริ่มกลับมาแล้วน้องๆหืมมันมันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยวนะเออขอไปสิบสักสิบหมุนลองประเดิมไปก่อนนะเพื่อน อุ้ยสี่สิบบาทแล้วอุ้ยไอ้เหี้ยทำไมเขียวช่วงแรกไม่มาวะเฮ้ย โอ้โห เพื่อนนะ อะไรกันเนี่ยเออ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่เบ็ดเท่าไหร่ก็ลองขอเข้ามาดูได้นะเออนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะเพื่อนนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อต่อไปนะเพื่อน พูดพูดไม่ทันหมดแล้วแบบเพื่อนๆเอานะ ขอ bet ยี่หน่อย ขอสักห้าหมุนไปหนึ่งสองสาม โอ้โหไม่มี combo เลยสี่ ห้าสวยงามมามันไม่มี combo ต่อหก มาหน่อยมาหน่อยเพื่อน มาหน่อยเจ็ด แปด เก้าสิบ <laughs> หมดแน่เลยมัน ขออยู่ที่ bet เก้าก่อนแล้วกันนะ bet เก้าสักสิบหมุนไปนะมาหน่อยฮึบสวยงามน้องสวยงามน้องพี่ เอ้ยมึงอย่าสั่นสู้ดิเฮ้ยมึงอย่าสั่นสู้ดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสวยงามสวยงามดิสามสิบบาทแล้วยังไงต่อเลย อุ้ย bet เก้ามานะเพื่อนนะแปลว่า bet เก้ามานะดอกนี้เออ สุดยอดอยู่ยังปังปนิเย่อยู่นะเพื่อน <coughs> นะไอ้ขอสักสิบหมุนไปนะไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะเออจะหมดก็หมดไปนะเพื่อนนะวันนี้ไม่เสียใจ เสียใจตรงที่ว่าแบบว่าตื่นมาแบบว่าตามเวลาบนนั้นทางไม่ทันแค่นั้นเองนะ เออ อือหือสวยงามฟรีจะเข้าหรือเปล่า ไม่เข้านะน้องมา bet สิบเลยอัดไปเลย สามสิบหมุนไปเลย ปล่อยให้หมดคามือไปเลยนะเพื่อนอย่าไปหวั่นนะ จะเข้าก็เข้านะฟรีอ่ะเออสี่สิบบาทแล้วดอกนี้ เฮ้ยเหนื่อยใจนะจะเข้าก็ไม่เข้านะเพื่อนนะเออแล้วดอกนี้ยังไงสวยงามยังไงต่ออือหือไม่มีตัวต่อนะจ๊ะ อะไร นะเพื่อน ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์หน่อยนะเพื่อน จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะเออ มาหน่อยเดี๋ยวเว้ย มาเลยเว้ยเอามาละวะ มาเลยเว้ยมาเลยวะ เออสวยงามแล้วลูกยังไงต่ออือหือมาดิมาดิน้องมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับมาดิน้องๆเออสวยงามสวยงามมันยังไงต่อโอ้โหมาแล้วจ้ะมันมาแล้วอืม เฮ้ยเฮ้ยหมดหวานเพื่อน <coughs> แดงช่องแรกไปสวยงามแปดสิบสองบาท อือหือ เอาโหสวยงามสี่สิบบาทเข้ามาแล้วโอ้ ได้ที่นี้หรอคอมโบไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ ก็อย่างว่าแหละเราตามบรรดาทำไม่ทันนะน่าน้อยใจเหมือนกันนะโอ้เจริญพรหน่อยโยมไอ้เหี้ย อ่ะมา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  มากดให้แม่งหมดไปเลยนะวันนี้ ขอไว้ไปเลยสามทีหนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้เพื่อนๆไม่มาว่ะเออวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะเสียแค่สามร้อยบาทนะเพื่อนนะเออก็ตามโบนัสทำไม่ทันจริงๆนะเพื่อนก็ขอโทษนะตรงนี้ด้วยแล้วกันนะเพื่อนไม่ต้องขอโทษหรอกมันมีที่ผมเองนะเออก็วันนี้ก็เสียไปแค่สามร้อยบาทเท่านั้นเองนะเพื่อนนะ ก็ ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะเพื่อนวันนี้ก็เสียนะเพื่อนเออเสียไปแค่สามร้อยบาทนะใครที่สนใจเข้ากลุ่มโมเดลไทม์นะอยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกแล้วก็เวลานะ ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยยูทใหม่ฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกนะจะได้เข้ากลุ่มโมเดลไทม์ถาวรไปเลยนะแล้วก็ฟรีไปด้วยนะและสามร้อยบาทนั้นเราก็ยังเอาไปเล่นเกมหลากหลายเกมใน ลิงก์ใต้คอมเมนต์อีกนะเพื่อนนะและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกก็เลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนเนาะ ที่ผมเสียนี้พอยุทธผมเก่ายุทธผมมันนานแล้วนะเพื่อนนะ ก็วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันบายบาย จุ๊บจุ๊บ